สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ไปเก็บน้ำสมุนไพรมาแล้วนะคะ ว่าเอาน้ำนี้หมดแล้ว ตอนนี้เราจะเป็นถึงคิวของน้ำดอกเก๊กฮวย นี่ก็เป็นดอกเก๊กฮวยตาเสือนะคะ ชั่งแล้วนะคะ น้ำสิบกรัม ดอกเก๊กฮวยร้อยกรัมนะคะ แล้วก็มีอะไรอะอบเชยนะคะห้าหกก้าน แล้วก็เม็ดพุดจีนนะคะ ทุบๆนิดนึงนะคะอย่างนี้ ก่อนอื่นเราเลยเราน้ำตั้งน้ำเดือดเอาเดี๋ยวสิ มีน้ำตาลกรวดนะคะสามร้อยน้ำตาลทรายสามร้อยนะคะ เกลือนิดหน่อยอ่ะพอตอนนี้นะ น้ำเราเดือดแล้ว อันนี้จะเป็นน้ำที่เราจะเอาเก๊กฮวยไปลวกก่อนนะคะ น้ำเดือดแบบนี้เลย น้ำต้องเดือดแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็เบาไฟปิดแก๊สไปเลย ปิดแก๊สแล้วนะ เราก็เอาดอกเก๊กฮวยนะคะร้อยกรัมตัวนี้ใส่ลงไป แล้วนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับไปถึงสามสิบนะคะ นับประมาณสามสิบ ก็คือให้ดอกไม้เนี่ยมันลวกน้ำร้อน เอาเศษผงเศษป่นลดความเฟื่อนลงไปหน่อย นี่ ดอกเก๊กฮวยตาเสือเนี่ยเขาอบใหม่ๆเลยนะ แล้วดอกมันก็จะยังแบบเหลืองหอมอยู่เนี่ย แค่ประมาณนี้เลย ลวกทิ้งออกไปนะคะ น้ำอันนี้กลับไปใช้อีกไม่ได้แล้วนะ ลวกแล้วทิ้งไปเลย นี่นับให้ได้ถึงสามสิบ แล้วเราก็เอากระชอนแบบนี้มา แบบนี้นะคะ มา พอครบสามสิบแล้วนะคะ เราก็ นี่ ตักลงไป ก็เอาให้น้ำก่อน หอมมากตอนนี้ ก็กดๆมันหน่อยนะ ให้น้ำมันสะเด็ด ก็คือให้น้ำเฟื่อนๆนะคะ มันสะเด็ดออกไป เนี่ย มันจะเก็บเป็นอย่างเงี้ย น้ำมันจะมีเศษผงเศษอะไรเงี้ยนะ ก็บีๆให้มันออกไปให้หมด ให้มันสะเด็ดอะ แต่มันก็ไม่ต้องสะเด็ดมากอะ เห็นไหมพอดอกเก๊กฮวยพอมันโดนความร้อนความร้อนแล้วเนี่ย มันฟูแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ โอ้โหโอ้โหอย่าล้มเนี่ย ฟูฟ่องแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้นะคะ พักทิ้งไว้แบบนี้เลย แล้วเราก็ไปต้มน้ำแล้วค่อยเอาน้ำเดือดแล้วเราค่อยเอาไปใส่กันต่อนะ เนี่ยก็คือดอกเก๊กฮวยตาเสือแบบนี้นะ ห่อมันใหญ่ทุกคนก็แบ่งใช้นี่ เขาเก็บมาให้อย่างดีนะคะ ตัวดอกเนี่ยจะยังสดใสแบบนี้อยู่เลย ถ้าเกิดใครแบบว่าไม่รู้จะซื้อมาแพ็คใหญ่ๆแบบนี้กลัวใช้ไม่ทันนะ ก็ซื้อแพ็คเล็กๆได้นะจ๊ะ อ่ะดูดูในตะกร้าแม่ค้าได้เลย นี่เลยจ้า ก็จะไปทำน้ำเก๊กฮวยกันต่อเลย บ๊ายบาย